สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับไก่ที่ช่องไก่บ้านนาพาเลาะนะจ้า มื้อนี้ไก่สิมาเฮ็ดหน่อไม้ การถนอมอาหารหน่อไม้ด้วยการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะจ้ะ ใส่ขวด อัดขวดไว้เด้อจ้ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของไก่เด้อจ้ะ จ้ะ อันดับแรกเฮากะปอกเปลือกหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ปอกเปลือกหน่อไม้ออกแล้วก็มาฝาน มาฟัก ภาษาอีสานว่ามาฟักเนาะ ฟัก ฟักแล้วก็มาฝานออก ให้มันเป็นตอนน้อยๆ เนาะจ้ะ เฮามักน้อยมักใหญ่ส่ำใดก็แล้วแต่เฮาเนาะจ้ะเนาะ บางคนมักตอนใหญ่ เพราะว่ามันจะได้ยำ บางคนมักตอนน้อยเนาะจ้ะ นี่เฮาก็เลือกเอาเลย เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ฟักๆ จั่งซี้แล้ว คือจั่งฟักบักหุ่งนี่แหละจ้า ฟักบักหุ่งตำนี่ล่ะ ฟักเสร็จแล้ว แล้วก็ฝานให้เป็นตอนน้อยๆ แล้วแต่เฮา ความมักของเฮาเนาะจ้ะ อยากได้ตอนน้อยตอนใหญ่ เฮาก็เลือกเอา เฮาก็ฝานเอา ใหญ่โคโลเคเลก็ได้ แล้วแต่เฮาจะเอานะจ้ะนี่ บอกเลยว่าขั้นตอนนี้แซ่บอีหลีจ้า ขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ส้มของไก่ ไก่เฮ็ดมาทุกปีแล้วจ้ะ เฮ็ดมาทุกปีแล้วก็เบิดทุกปีจ้า บ่เหลือ <laughs> ทั้งกิน ทั้งต้อนพี่ต้อนน้อง ต้อนปู่ต้อนย่านะจ้ะ เฮาเฮ็ด ช่วงที่เฮามีหน่อไม้หลายๆ สิ เฮาก็เฮ็ดไว้ คันมีพี่น้องมา บ่มีแนวต้อน เฮาก็เอาหน่อไม้นี่ล่ะจ้า หน่อไม้ส้มนี่ล่ะ เอาไปต้อนพี่ต้อนน้องเนาะ ให้เพิ่นกลับไปกินเนาะ หน่อไม้อะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะจ้ะ ช่วงหน้าฝนเดือนกันยาแล้วนะจ้ะ เดือนกันยา แต่ว่าก็มีฝนหลาย หน่อไม้ก็ออกอยู่จ้ะ ออกหลายจ้ะ นี่ หน่อไม้มันหลายเนาะ เฮาก็มาถนอมอาหารไว้ ไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะจ้ะ หน่อไม้ส้มของไก่นี่ เก็บได้เป็นปีเลยจ้ะ เฮ็ดทุกปี เบิดทุกปีจ้ะ มันแซ่บจ้ะ ฝานแล้วแล้วก็เทใส่ในกะละมังนะจ้ะ เทใส่ในกะละมังไว้ เพื่อที่จะเอามาแช่นะจ้ะ แช่น้ำเกลือไว้ อันนี้ก็ใส่เกลือก่อนนะจ้า ใส่เกลือ 3-4 กำมือ แล้วก็เทน้ำใส่ ให้มันท่วมตัวหน่อไม้เด้อจ้า เพื่อที่จะเอามาแช่ แช่ 1 คืนจ้า แล้วก็คนเกลือให้เกลือละลายก่อนเด้อจ้า เราก็แช่ไว้ 1 คืนเนาะจ้าเนาะ เพื่อให้หน่อไม้มันอ่อน ให้เกลือมันซึมเข้าไปในตัวหน่อไม้ แล้วก็งุมไว้บ่ให้แมลงเข้ามารบกวนเนาะจ้า หลังคืนหนึ่งแล้ว แล้วก็เราก็เอาขึ้นมาออกจากน้ำนะจ้าเนาะ ตักหน่อไม้ขึ้น เอามือซ้อนๆ ขึ้น แล้วก็เอาน้ำนี่ไปเทจ้า ไปเทถิ่ม น้ำที่เราแช่นี่จ้า ไปเทถิ่ม แล้วก็ใส่ข้าวเด้อจ้า ข้าวสาร ข้าวเหนียว แล้วก็เกลือ เราก็มาคนใหม่อีกรอบหนึ่ง ใส่เกลือ 3-4 กำอีก คนๆๆ ให้เกลือมันเข้าน้ำเข้าเนื้อกับหน่อไม้เนาะจ้า แล้วก็ใส่ข้าวประมาณ 3 กำอะจ้า ข้าวสาร ข้าวเหนียวนี่ล่ะ เพื่อให้หน่อไม้นี่มันส้มเนาะจ้า มีรสชาตินัวๆ แล้วก็ส้มๆ นิดนึงจ้า มันจั่งสิแซ่บจ้า หน่อไม้ส้ม เขาจั่งสิเอิ้นหน่อไม้ส้มเนาะ แล้วก็ใส่น้ำ ระหว่างที่เราเฮ็ดยัดใส่ขวด เราก็เติมน้ำเรื่อยๆ ได้เด้อจ้า เพราะว่าความเค็มอยู่ในตัวหน่อไม้มันบ่เจือจางนะจ้า เราก็ใส่เติมน้ำได้เรื่อยๆ นะจ้า เราก็ยัดหน่อไม้ใส่ในขวดเด้อจ้า ยัดหน่อไม้ให้มันเต็มอยู่ในขวดเลยจ้า ให้มันเต็มขวดเลย สำหรับหน่อไม้นี่ก็อ่อนดีเด้อจ้า เราแช่คืนหนึ่งก็ถือว่าอ่อนดีอยู่จ้า เราก็ยัดง่ายอยู่จ้า ยัดใส่ในขวดง่ายอยู่ หน่อไม้บ่แตกบ่หยังนะจ้า แล้วก็ตักน้ำใส่ในขวดให้มันเต็มเลยจ้า ให้มันท่วมตอนหน่อไม้เนาะจ้า จ้า เต็มเลยจ้า ก็ตักใส่เต็มเลย ก็จากนั้นก็ปิดฝาไว้ การเฮ็ดหน่อไม้อัดขวด มันก็จะเฮ็ดให้หน่อไม้นี่บ่เป็นสีดำ บ่เปลี่ยนสีดำนะจ้า เฮ็ดใส่ขวดจั่งซี้มันก็ง่าย เวลาเราจะเอามารับประทานจั่งซี้ เราก็เอามาเทื่อละขวด เทื่อละขวด เอามาต้ม เอามาแกงเทื่อละขวด ตัดขวดออกแล้วก็มาแกงได้เลยจ้า มันก็บ่คือจั่งเราใส่กระปุกเนาะจ้า คันใส่กระปุกมันก็จะเป็นสีออกดำๆ นิดนึงจ้า มันก็สีบ่สวยจ้า ใส่ขวดจั่งซี้ก็สีสวยจ้า แล้วก็เก็บได้เป็นปีเลยจ้า การถนอมอาหาร การเฮ็ดหน่อไม้ส้มของสูตรของไก่เด้อจ้า คันเพื่อนๆ ก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อจ้า อันนี้ไก่ก็เฮ็ดทุกปีเด้อจ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เพราะว่าบ้านไก่ก็มักกินหน่อไม้ส้มจ้า แกงใส่ไก่ แกงใส่ปลา หรือว่าซุปจั่งซี้ก็แซ่บจ้า พอเราอัดขวดเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างขวดออกเนาะจ้า ล้างขวดแล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มนะจ้า ให้แสงแดดบ่เข้าถึงนะจ้า เราก็สิเก็บรักษาหน่อไม้ไว้ได้โดนนะจ้า นี่จ้า ไก่อัดขวดแล้วแล้ว ไก่ก็ตั้งไว้ หาตรงตั้งไว้นะจ้า นี่ไก่อัดได้ 12 ขวดนะจ้า กับขวดน้อยขวดหนึ่งจ้า สำหรับขวดที่อัดนี่ ขวด 600 ml นะจ้า นี่ขวด 600 ml นะจ้า นี่สำหรับครอบครัวใหญ่นี่กินแกงหนึ่งนี่ใส่ขวดหนึ่งก็พอดีเด้อจ้านี่ พอดีอิ่มครอบครัวหนึ่งจ้า แต่ว่าขวดน้อยก็สำหรับครอบครัวน้อยเนาะจ้าเนาะ กินสองคนก็อิ่มพอดีจ้านี่ ขวด 350 ml นะจ้านี่ คันขวดน้อยเนาะ เราก็เลือกเอาเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่วิธีการถนอมอาหาร ไก่ก็เอามาฝากเพื่อนๆ นะจ้า คันมีคลิปดีๆ หรือว่าคลิปอิหยังดีๆ ไก่เฮ็ดอิหยังไก่ก็จะเอาลงมาเรื่อยๆ ได้จ้า ถ้าผู้ใดมักก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่ด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนจ้า จั่งมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า